สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องวันนี้ยายเดินออกมาเล่นนะคะ เพื่อหัดเดินเนาะก็เลยเอาต้นไม้สีเขียวๆให้ดูนะคะ พี่น้อง มันเริ่มนะคะ เริ่มร่วงนะคะ แต่ห่างจากนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ พี่น้องค่อยๆดูนะคะ เห็นไหมคะ บางต้นก็จะเป็นสีนี้นะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ สีแดง สีแดงจากเขียวนะคะ จากเขียวก็จะเริ่มเป็นสีแดง สีเหลืองนะคะ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงามแท้พี่น้องจ๋า สวยนะ ส่วนบางต้นก็ยังเขียวอยู่นะคะ พี่น้อง เนาะยายว่ามันคงจะน่าจะเป็นคนละสายพันธุ์นะคะ มันก็เลยไม่รู้ว่าจะร่วงตอนไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่คือทางที่ยายเคยเดินไปทำงานนะพี่น้องเนาะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้องลมนะคะ ยายก็เดินออกมานะคะ เดินนะคะ เดินเห็นไหมคะทาง ทางที่ยายจะเดินเคยเดินไปทำงานเนาะ ตอนนี้ก็ต้องมาย้อนอดีตนะคะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ออกมาหลายวันนะคะ ไม่ใช่หลายวันเลยล่ะ หลายเดือนนะคะ หลายเดือนหลังจากที่ป่วยเนอะ บางต้นนะคะ ต้นคริสต์มาสลูกก็กำลังหล่นนะคะ พี่น้องนะคะ ทีนี้ก็เห็นไหมคะถนนทุกสายพี่น้องเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่ม เดี๋ยวเอาให้ดู ต้นไม้นะคะ สมัยก่อนยายเคยถ่ายลงคลิปให้ดูแล้วนะตรงนี้นะคะ พี่น้อง ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีทุกอย่างนะคะ พี่น้องทีนี้ค่ะ ยายก็ไม่ได้เดินไปไกลนะคะ พี่น้องเพื่อเดินมา วันนี้เดินได้หลายก้าวทีเดียวนะคะ เดินได้เยอะนะคะ เพื่อเตรียมตัวพร้อมในวันศุกร์นะคะ ก็เลยต้องเดินออกมานะคะ พี่น้องเนาะ มันก็จะประมาณนี้ เพื่อมาสำรวจเส้นทางนะคะ ลมค่ะพี่น้องลมมันเย็น แต่ถ้าไม่มีลมก็โอเค มันก็เย็นตามปกติ แต่เราก็จะมาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะคะ พี่น้องเพื่อความสวยงามเนาะนะคะ งามจริงๆ พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ งามงามงามมากนะคะ สีสดใส ยายก็ชอบค่ะ ทีนี้ เวลาที่เขาร่วงนะพี่น้อง เขาก็จะไม่มีอะไรเหลือเลยใบไม้จะหล่นหมดนะคะ พอใบไม้หล่นปุ๊บ หิมะก็จะเริ่มมานะคะพอถึงตอนนั้นแล้วจะสวยมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวยายจะอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ สวัสดีนะคะ พี่น้องสุดตะไคร่ใบมะกิ่งให้ยายหน่อยเด้อ ขณะนี้ถนน สายนี้ที่ยายเดินไปทำงานทุกวันนะคะ โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่ดีมีแหงค่ะ พี่น้องจ๋า